บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะ คุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
ช่วงนี้ทางเขตพื้นที่ของดิฉันใกล้ถึงฤดูการเกี่ยวข้าวแล้ว พี่น้องชาวนามีข้อกังวลฝากดิฉันเรื่องราคาข้าวในปีนี้ค่ะ เนื่องจากมีต้นทุนการผลิตที่สูงมาก ทั้งราคาปุ๋ย ราคาน้ำมัน ไหนจะมีค่ารถเกี่ยวข้าวอีก ทำให้มีความกังวลว่าถ้าราคาข้าวตกต่ำจนเกินไป หรือตั้งราคาไว้สูงในช่วงต้นฤดูการเก็บเกี่ยว แต่พอพี่น้องพากันเกี่ยวข้าวกันเยอะ ราคาข้าวตกลงมาอีก พี่น้องชาวนาจะอยู่ไม่ได้เลยค่ะ เนื่องจากทำนาทำการเกษตรขาดทุนทุกปี ดิฉันเป็นตัวแทนของพี่น้องอำเภอเดชอุดม ขอส่งเสียงสะท้อนนี้ และขอฝากความหวังไว้ที่รัฐบาลชุดนี้ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กระทรวงพาณิชย์ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ให้พิจารณามองเห็นถึงความเดือดร้อน ความกังวล และรับฟังเสียงของพี่น้องชาวนา รวมถึงพี่น้องเกษตรกร ไม่ใช่เฉพาะราคาข้าวนะคะ ถ้าราคาสินค้าทางการเกษตรดี ไม่ว่าจะเป็นข้าว มันสำปะหลัง ข้าวโพด ปาล์มน้ำมัน ยางพารา ทำให้พี่น้องลืมตาอ้าปากได้ ทำนา ทำการเกษตรไม่ขาดทุน พี่น้องจะได้มีความหวัง มีกำลังใจ และมีเงินไปลงทุนต่อยอดในปีต่อๆไปอีกด้วยค่ะ ดิฉันขอฝากเรื่องนี้ให้รัฐบาลพิจารณาอย่างเร่งด่วนด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ
เรื่องราคาพืชผลทางการเกษตรนะครับอยากจะกระตุ้นเตือนไปที่รัฐบาลเรื่องของการช่วยเหลือราคาสินค้าเกษตรที่ตกต่ำนอกจากนั้นก็คือเรื่องของต้นทุนครับไม่ว่าจะเป็นค่าปุ๋ยค่ายาซึ่งทราบจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ว่าจะมีโครงการธงเขียวออกไปเอาต้น ยานะครับยาฆ่าแมลงปุ๋ยยาต่างๆเนี่ยไปช่วยลดต้นทุนการผลิตให้กับพี่น้องเกษตรกรก็อยากที่จะให้เร่งรัดดำเนินการไปทุกพื้นที่ทุกจังหวัดในประเทศไทยครับนอกจากนั้นครับเรื่องที่สองก็คือการเปิดให้ลงทะเบียนเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งในปัจจุบันเรามีคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่มากถึงสิบสามล้านคนแต่ก็ยังมีพี่น้องประชาชนทั่วทั้งประเทศที่ยากจนแล้วก็อยู่ในเกณฑ์จำนวนมากแต่ยังไม่ได้เข้าสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับก็อยากจะฝากท่านประธานไปยังทางกระทรวงการคลังนะครับให้พิจารณาเปิดให้ลงทะเบียนเพื่อที่จะขอรับสิทธิ์พร้อมๆกันนั้นก็ขอให้ทบทวนผู้ที่ได้รับสิทธิ์เดิมเพราะข้อมูลเดิมเนี่ยเป็นข้อมูลตั้งแต่ สองถึงสาม ปีก่อนแล้วครับยังไม่ได้มีการทบทวนมาบางคนเมื่อ สองถึงสาม ปีก่อนจนแต่ตอนนี้มีรายได้มีอาชีพแล้วนะครับก็อยากที่จะให้คนที่ยากจนแล้วก็เดือดร้อนจริงๆเนี่ยได้รับสิทธิ์ตรงนี้นะครับไปเรียนต่อไปครับเรื่องของคนละครึ่งครับต้องขอบคุณท่านนายกอนุทินชาญวีรกูลนะครับที่ได้นำคนละครึ่ง พลัส กลับมา ฝากปัญหา จากร้านค้าขนาดเล็กครับในการขึ้นทะเบียนร้านค้าใหม่มีปัญหาในการลงทะเบียนค่อนข้างมากนะครับก็อยากจะฝากถึงทางกระทรวงการคลังได้เร่งแก้ปัญหาเพื่อเปิดโอกาสให้กับร้านค้าขนาดเล็กได้ เข้าสู่ระบบให้มากขึ้น ประเด็นต่อไปครับ เรื่องของเงินเยียวยาผู้ประสบภัยน้ำท่วม ผมได้ไปลงพื้นที่กับท่านนายกรัฐมนตรีครับ ท่านได้ให้แนวนโยบายไว้ชัดเจน เรื่องของการสำรวจบ้านเรือนที่เสียหาย ฝากไปยังกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับ ท่านนายกมอบหมายไว้ชัดเจนว่าไม่ต้องรอให้น้ำลด ขอให้เงินช่วยเหลือเยียวยานั้นเหมาะสมเร่งด่วนและรีบจ่ายส่งตรงถึงชาวบ้าน
ดิฉันนะคะเป็นตัวแทนพี่น้องประชาชนอำเภอสูงเนินอำเภอขามทะเลสออำเภอโนนไทยเจ็ดตำบลค่ะดิฉันไปที่ไหนนะคะชาวบ้านก็วิงวอนให้ดิฉันเป็นปากเป็นเสียงให้พี่น้องค่ะในเรื่องราคาสินค้าเกษตรนะคะไม่ว่าจะราคาข้าวเปลือกราคาข้าวโพดหรือราคามันสำปะหลังนะคะซึ่งปัจจุบันนะคะราคาตกต่ำมากๆค่ะซึ่งชาวบ้านโอดโอยมากค่ะไปที่ไหนชาวบ้านก็บ่นนะคะซึ่งดิฉันขอเป็นปากเป็นเสียงให้พี่น้องในเขตดิฉันแล้วก็ให้พี่น้องประชาชนนะคะทั่วประเทศนะคะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะเพิ่มราคาสินค้าเกษตรให้พี่น้องด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
จากที่ดิฉันได้ลงพื้นที่สามอำเภออำเภอเซกาอำเภอบึงโขงหลงอำเภอบุงค้าพี่น้องประชาชนฝากขอบคุณนะคะรัฐบาลโดยการนำของท่านนายกอนุทินชาญวีรกูลเกี่ยวกับเรื่องของโครงการคนละครึ่ง พลัส นะคะซึ่งทำให้พี่น้องประชาชนได้มีโอกาสนะคะได้ลืมตาอ้าปากขึ้นอีกนิดนึงนะคะท่านประธานนะคะนอกจากนี้แล้วนะคะท่านประธานโดยเฉพาะผู้ที่อยู่ในระบบการเสียภาษีซึ่งไม่ได้รับโครงการนี้มาก่อนก็มีโอกาสได้เข้ามาในโครงการนี้ด้วยทำให้เห็นว่าโครงการของรัฐบาลได้พยายามกระจายเข้าสู่ มวลชนนะคะทุกกลุ่มชนมากยิ่งขึ้นซึ่งตรงนี้เองกลุ่มผู้เสียภาษีโดยเฉพาะข้าราชการในพื้นที่ของดิฉันนะคะฝากขอบคุณอย่างความสุดซึ้งอย่างจริงใจมาให้นะคะถึงท่านนายกค่ะแต่ขณะเดียวกันนะคะก็ยังมีกลุ่มในสามอำเภอเซกาบึงโขงหลงบุงค้าอีกจำนวนไม่น้อยค่ะท่านประธานคะที่ตกสำรวจนะคะที่ไม่สามารถเข้าถึงโครงการดีๆของรัฐบาลนะคะอาจจะด้วยหนึ่งการขัดสนในครอบครัวบางครอบครัวมีโทรศัพท์ใช้แค่เพียงเครื่องเดียวหลานก็เอาไปใช้ปู่ย่าตายายพ่อแม่ก็ไม่ได้ลงทะเบียนในจุดนี้นะคะทำให้มีการตกสำรวจมากยิ่งขึ้นดิฉันจึงอยากนำเรียนท่านรัฐบาลนะคะให้พิจารณาในการที่จะใช้สิทธิ์ให้พี่น้องประชาชนนะคะได้เข้าถึงมากกว่านี้ไม่ว่าจะเป็นสิทธิ์การนำเสนอต่อกำนันผู้ใหญ่บ้านแสดงตนโดยผ่านบัตรประชาชนนะคะหรือว่าให้ออกมาสำรวจอีกครั้งหนึ่งนะคะผู้ที่ตกสำรวจเหล่านี้นะคะจะได้เข้าถึงสิทธิ์ในโครงการต่อไปมากยิ่งขึ้นค่ะ